ทั้งสองท่านถูกเชิญมาทั้งสองท่านรู้หรือไม่ว่าคำถามเหล่านั้นช่างน่าปวดหัวท่านทั้งสอง พร้อมที่จะปวดหัวแล้วหรือยัง
อ่ามีคอมเมนต์บอกว่าทั้งช่องเสียงเบาไปอ่ะไม่รู้ขอโทษ <laughs>
อ่ะทางช่องเสียงเบลไป <laughs> เรากลัวว่าเสียง
เขาบอกเสียงพี่ทัศน์เบาไปอ่ะ
ก็พี่ทาไม่ใช่คนสำคัญนะพี่ทาก็เลยต้องเบา
งี้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
รำคาญกันก็บอกมาตรงๆก็ได้
ๆรำคาญก็บอกกันเด้อเอาไม่ใช่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทั้งสองท่านพร้อมที่จะปวดหัวแล้วคำถามข้อแรกนั่นก็คือไม่มีใครทำซาวให้เบลหน่อย
แทมทะเลมแทมแท
เอ
มแทมแทมแท
อโธ่
ม
จ้างมาแพงทุกคนก็ต้องช่วยกันทำอาหารกินสิ
อ้าวเหรอจ้างมาเลย
โอเคเบลจะเปิดในห้าสี่สามสองหนึ่งอ่าเบลต้องอ่านให้ให้ให้พี่ทัศน์กับเจ๊คิมฟังใช่หรือไม่ก็ส่ง
ใช่ใช่
อืม
มาโดยคุณเกลือนะคะ
ใช่
อ่าเขาส่งมาว่าเขาเหงาคุณเกลือเนี่ยเหงาแต่เข้าสังคมไม่เก่งเข้าหาคนไม่เก่งแต่ส่วนมากอ่ะจะมีคนเข้ามาหาก่อนถึงจะกล้าคุยซึ่งส่วนมากก็มาแบบแป๊บๆแล้วก็หายไปนานๆจะเจอคนที่คุยด้วยอืมประมาณนั้นแหละเขาบอกว่าเขาจะบ่นประมาณนี้ ซึ่งคืออันเนี้ยเบลไม่แน่ใจว่าส่วนที่เขาจะอยากจะถามเราอะว่าจะแก้ไขปัญหายังไงคืออะไรยังไงก็คุณคิดเห็นยังไงคะคุณคุณทัศน์
อืม
อืมในมุมมองผมใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือคือถ้าเขาบอกว่าเขาเข้าสังคมไม่เก่งก็แปลว่าเขาเป็น introvert แต่ เรื่องแบบเนี้ยตัวตัวผมเองก็เป็น introvert จริงๆอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองอ่ะเพื่อเข้าไปคุยกับคนอื่นขนาดนั้นก็ได้
ก็คือประมาณว่าถ้าเราเป็นคนที่ที่มีโลกส่วนตัวแต่ว่าถ้ามันไม่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฝืนขนาดนั้นประมาณนั้นปะเหมือนอารมณ์แบบก็อยู่ไปถ้าแบบฝืนไปมันก็ไม่ดีซึ่งถ้าเป็นเบลใช่ปะเบลรู้สึกว่าถ้าเป็นเบลนะเบลอ่ะจะลองเป็นฝ่ายทักก่อนเหมือนอารมณ์ว่าพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆน่ะสมมติเจ๊กับพี่ทัศน์นั่งอยู่ใช่ปะสมมติว่าเราไม่รู้จักกันนะเออเราไม่รู้จักกันใช่ปะเบลก็จะแบบว่า
ว้าว
เหมือนเข้าไปอยู่ในละแวกนั้น อันนี้พูดถึงนะสมัยเรียนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไปโรงเรียนแล้วแบบต้องมีเพื่อนใหม่ ต้องอยู่ในสังคมใหม่ๆ ซึ่งอะไรแบบเนี้ยมันต้องเป็นก้าวแรกของการเริ่มเข้าสังคมอะนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะฮะแล้วเบลก็
อ่า
อืมอืม
จะแบบว่าเข้าไปอาจจะถามชื่อหรืออะไรเงี้ยหรือว่าไปอยู่ในวงโคจรสมมติอ่ะคาบต่อไปเรียนอะไรก็อาจจะแบบเนียนๆไปถามเขาก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบ
ใส่ใส่
ใช่แบบเนียนๆไปถามอ่ะเออถ้าเบลเบลเป็นสไตล์นั้นนะอืม
อืมสมกับเป็นน้องเบลลูกเจ๊พลอยจริงๆเลย
ใช่เราต้องเป็นมิตรกับทุกคนค่ะแล้วก็เรียกให้ทุกคนเข้าไปอุดหนุนร้านเราเยอะๆนี่มันคือการตลาดของร้านเบลยังไงล่ะ
เธอเธอมีข้าวสั่งมีข้าวสั่งหรือยังไงอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่แบบกินชอบกินอะไรร้านเรากะเพราอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช้ได้ใช้ได้อืมถ้าเกิดเจ๊มองเหรอคะ ส่วนมาก หลักๆอ่ะที่เข้าสังคมไม่เก่งก็แอบคิดว่าน่าจะหาเรื่องคุยไม่ได้หรือเปล่าเราแบบเอ้ยจะเริ่มอะไรดีอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดส่วนตัวจะมองว่าน่าจะลองไปอยู่ในจุดๆที่มันมีคนที่สนใจอะไรเหมือนกับเราสมมติว่าถ้าเกิดคุณชอบ ec19 อ่ะคุณชอบ ec19 ทำไงดีวะอ่ะเราทีก็อาจจะสมมติ Discord ec19 นะคะแล้วก็จะมีสามารถคนที่มีอะไรที่สนใจอะไรคล้ายๆกันเนี่ยบางทีจะมีหัวข้ออะไรที่แบบเราพร้อมที่จะ discuss กันได้ถ้าเกิดเวลามีอะไรที่สนใจเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะมีส่วนร่วมนะอยากจะไปพูดคุยนะแต่ว่าบางทีอะค่ะคือก้าวแรกอะจะเป็นก้าวที่ยากหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นก้าวที่ทุกคนทำได้นะอย่างที่น้องเบลว่าที่แบบเอ้ยเราต้องเริ่มครั้งแรกก่อนนิดนึง
เพราะจริงๆแล้วคือการเข้าหาสังคมแปลว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนสังคมบ่อยๆมันก็อย่างนั้นใช่ปะ
อืม อ่าหรือไม่ก็เริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนก็ได้ถ้าเกิดเออคุณชอบเกมคุณก็ลองไปดูในกลุ่มเฟซเกมคุณชอบการ์ตูนหรือคุณชอบงานอดิเรกอะไรประมาณเนี้ยน่าจะพอทำให้คุณแบบได้เจอได้พบเจอผู้คนที่ใกล้เคียงกับตัวเองนะอืม
ก็ประมาณนี้นะคะความคิดเห็นจากสามคนในข้อแรกนะคะทุกคนผ่านไปแล้วโอเคคำถามข้อต่อไปนะเบลต้องเปลี่ยนคำถามก่อนแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ว้าว ec19 มี Discord ด้วยเหรือนี่น่าสนใจมากใช่ไหมทัดเทพน้องเบล
สุดยอดไปเลยครับ
<laughs> อุ๊ยขำดังไปหน่อยขอโทษค่ะ
โอ้ไม่รู้ ไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะ
หนูขอโทษ
อย่างนี้เราจะได้มีที่ที่คุยเกี่ยวกับ ec19 แล้วสิ
ว้าวโอ้แม่เจ้านี่เราจะได้เข้าใกล้กับ
อ้าว
ec19 มากขึ้นเหรอว้าว
เอ้ยเห็นเห็นบอกว่าตัววีเขามาคุยกันเองเลยนะ
ว้าวจริงเหรอคะเจ๊โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
สรุปทุกคนนี้เรียนเรียนจบ marketing กันหมดใช่ไหม
โอเค โอเคข้อต่อไปค่ะโอเคค่ะก็ข้อที่สองนะคะก็ส่งมาจากคุณไฟวอล์กใช่ไหมหนูอ่านถูกปะ
Firework จะ firework แปลว่าดอกไม้ไฟ
เอาไฟเวิร์ก เวิร์ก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 เอาไม่ใช่
อืมทำเนียนไปเพจอีกอืม
เอาเราจะได้ไม่อายไงพี่โอเคเขาส่งมาว่าเพื่อนไม่รักแต่แอบรักเพื่อนครับอยากได้วิธีการทำใจพอพูดไปมองหน้าไม่ติดแน่ๆก็ประมาณว่าแอบรักเพื่อนแหละค่ะใช่แต่ว่าเพื่อนไม่รักเริ่มจากพี่ทัศน์ค่ะคุณคิดเห็นยังไงคะด้วยความที่คุณเป็นผู้ชายถ้าสมมุติว่าคุณนั่นแหละค่ะ
อ่า
ไอเรื่องบอกรักเพื่อนเนี่ยเอออันเนี้ยอันเนี้ยเรื่องเนี้ยคือมันอยู่ที่ตัวคุณเลยพูดแบบเรียวๆเลยมันอยู่ที่ตัวคุณเลยเว้ยแบบคุณจะเลือกเก็บความในใจนี้ไว้เพื่อจะได้คุยกับเพื่อนต่อหรือถ้าคุณเก็บมันไว้ไม่ได้จริงๆคุณก็อยากจะลองวัดใจดูก็ได้แต่ว่าถ้าคุณเลือกวัดใจไปแล้วอ่ะคุณต้องไม่รู้สึกที่จะมาเสียใจทีหลังนะอืม อย่าอย่าเสียใจแล้วแบบแบบเสียดายที่ไม่ได้คุยกับเขาอีกอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันอยู่ที่ตัวคุณเลยอันเนี้ย
อื
อืม
มนี่ก็คือจากมุมมองของชายหนึ่งเดียวในหอ ec19 นะคะทุกคน ถ้าถามเบลนะ
อันแน่
เบลไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้
ตายละ
เพราะว่าเบลรักแม่คนเดียว
โอ้โหเจ๊พลอย
ก็
เจ๊พลอยร้องไห้ตรงนู้นแล้วเนี่ย
ก็คือ อืมเบลว่ามันทำใจยากนะสำหรับเบลอะการที่แบบว่าเราไปชอบคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ชอบเราอะเออมันทำใจยากอะยิ่งถ้ามันเป็นเพื่อนกันด้วยนะเพื่อนสนิทหรือเพื่อนในแก๊งหรืออะไรเงี้ยมันมันต้องเจอหน้ากันทุกวันอะด้วยความที่คือเราอะเราอาจจะรู้ว่าเขาอาจจะแบบมีปันใจให้คนอื่นหรือว่าแบบเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราอะเออแบบสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วอะแต่ว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้เขาโดยที่เราก็ไม่กล้าบอกใช่ไหมนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราอะอยากจะออกมาจากตรงนั้นอะซึ่งเบลมองว่ามันยากวิธีทำใจอย่างเดียวเลยนะอย่างเดียวเลยที่ทำได้สำหรับเบลนะคือเลิกชอบซึ่งมันก็ยากอีกถูกไหมเพราะว่าเราชอบเขาแล้วเราต้องเจอเจอทุกวันเออแต่แต่แบบ
ใช่ ใช่
คือจริงๆอะถ้าถ้าเราไม่เคยพูดกับเขาตรงๆนะแบบไม่เคยพูดกับเขาตรงๆว่าแบบเอ้ยเราชอบเธอนะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเรารู้สึกรู้สึกดีนะเออเบลว่ามันก็อาจจะมีสิทธิ์หรือเปล่าอะที่แบบเขาอาจจะแบบอาจจะมีใจให้เราบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยพูดไปใช่ปะเพราะว่าเขาอาจจะแบบเป็นคนปากแข็งไงคิดในแง่ดีคิดในแง่ดีว่าเออเขาอาจจะแบบมีใจให้เราบ้างแต่เขาก็แบบแค่แอบว่าแบบเออเขาสนใจคนอื่นอยู่นะอะไรเงี้ยเพราะมันก็มีถมเถไปใช่ปะที่แบบว่าไม่ไม่ไม่แสดงอาการให้เห็นถูกไหมเจ๊
มีแหละ
อืมอืมอืม
อืม
แอบรักเพื่อนที่เรื่องเป็นปัญหาโลกแตกอยู่ข้อหนึ่งเลยนะเพราะเป็นแบบเชื่อเลยว่าแบบต้องมีคนมาถามอะไรอย่างนี้แน่ๆเลยหลักๆคือสองอย่างคือบอกกับไม่บอกเนาะ
ใช่
แล้วเกิดบอกไปแล้วก็อาจจะต้องสูญเสียตำแหน่งตรงนั้นไปถ้าเกิดเป็นเจ๊นะคงไม่บอกอ่ะเป็นคนขี้ขลาดนะพูดตรงๆเลยเพราะว่าทำนองว่าเอ้ยเราชอบเขาเพราะว่าแบบเราได้อยู่เป็นเพื่อนอ่ะเป็นจุดๆที่อยู่ใกล้นะเพียงแต่ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาเท่านั้นเองแต่ว่าเชื่อว่าแบบเพราะด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ยแหละเวลาเขามีปัญหาหรือเขามีปัญหาอะไรอ่ะเขาจะมาหาเราคนแรกอืมื
อ
คือต้องทำเป็นก็คือเป็นเพื่อนแสนดีต่อไปถ้าเกิดยังทนไหวถ้ายังทนไหวย้ำถ้ายังทนไหวถ้ายังทนไหวอ่ะ
มก็จริง
ก็อยู่ข้างๆเขาต่อไป อืม
อืมก็คือเรามีความรู้สึกดีๆให้แหละแต่ว่าเราก็มอบความสุขให้เขาประมาณนั้นป่ะแต่ว่าเราไม่ได้คิดจะครอบครองเขาประมาณนั้นอืม
อืม ก็เป็นการปลอบใจตัวเองอะนะ เพราะว่า
อืมก็จริงอะค่ะใช่
อืม แต่ถ้าเกิดบางทีบางทีอะความพิเศษของเราในฐานะเพื่อนอะเขาอาจจะมองเราในทัศนะคนพิเศษสักคนหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะ แต่อย่างที่ว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่แต่ต้องใช้ระยะเวลา อืม ต้องอดทน
อืม มีคนบอกว่าต้องเผื่อใจไว้แล้วดับเครื่องชน แล้วก็อะไรอ่ะเราเป็นเพื่อนเขาเราเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบที่เขาชอบไม่ได้หรออืมถ้าเป็นแบบนั้นเบลว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นานนะหมายถึงว่าการที่เราไม่เป็นตัวเองเข้าหาคนที่ที่เราชอบเพื่อหวังให้เขามาชอบเรากลับอะมันจะทำได้ไม่นานแล้วก็ในอนาคต
มันฝืนน่ะ
ใช่เออมันจะฝืนแล้วแล้วมันเหมือนกับการที่พอเราเราสวมบทบาทเหล่านั้นอะสมมุติว่า
อืม
อย่างเบลเงี้ยเบลเป็นคนเออเออใช่ป่ะแต่ว่าเหมือนแบบอ่ะสมมติว่าเบลต้องแบบเป็นแบบคนเงียบๆเพื่อให้มีคนนึงชอบเพราะเขาไม่อาจจะไม่ชอบคนพูดมากอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้นึกออกปะทุกคนเพราะเบลชอบพูดอ่ะเออเบลพูดมาก
อ้าวสรุปเราไม่ได้เป็นสาวคูลหรอกเหรอ
เอาไม่ทันแล้วพี่
อ๋อ
โอ้พี่ทัศน์ขัดเบลทำไมกำลังเท่เลยเมื่อกี้ ถ้าถ้าว่ามันมีโอกาสก็ลองดูแต่ถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอย่างที่เจบอกไปว่าถ้าเราไม่อยากเสียเราก็อยู่ใช่อยู่อย่างเงี้ยโอเค
อยู่อย่างนี้โอเคแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็ทำต่อไปก็คือไม่หวังครอบครองนั่นเองง่ายๆเลยแบบง่ายๆอะไรอะมีบอกว่าเพื่อนสนิทชุบแป้งทอดคืออะไร
อืม ก็เป็นพิเศษกับเพื่อนไงเหมือนกับเพื่อน
โธ
อืม
่
เพื่อนธรรมดาสามสิบ
ก็เหมือน ก็เหมือนพิเศษไข่ดาวโปะบนหัวนั่นแหละ
เออ
ได้เหรอ
อืมมันอะไรใหญ่กว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ชุบแป้งทอดอืม
อะไรใหญ่กับไดโนเสาร์ชุบแป้งทอด
กระทะทอดไดโนเสาร์
อ่ะสมเป็นทัศเทพจริง
เขามีแต่ปลาวาฬไม่ใช่หรอเบลเคยได้ยินแต่ปลาวาฬ
ๆก็เปลี่ยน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 คำพูดไงเออ
มันได้หมดแหละถ้าจะเล่นน่ะอืม
อ๋อเหรอ โอเคไปข้อต่อ